นี่นะ
สวัสดีค่ะ เพชรสมร
เอามันมาอรัญประเทศบ่แม่นบ่ท่าแก้วนะ
ทีวีค่ะ อันนี้บรรยากาศหลังหวยออกนะคะ
เพิ่นมาบอกเลขเฮาให้เฮาบ่เอาข่อยบอกป้าแตนแต่มื้อเช้า
ชมหลังหวยออก
เลขอะไรอย่างทะเบียนรถนะ
นี่ 30010
แอบบอก
แต่ว่าคอยจุดธูปมือก่อน
เป็นไหน
เออว่ะ
เออ
เมื่อนั้นเขายังทายน้ำกันอยู่เด้เนาะ
ข่อยบอกป้าแตนข่อยเอารถทะเบียนนะนั่นเด้อป้าเด้อบอกเลขเฮาเด้อ
แอบบอก
ทัวร์ลงอะนะ
เออทัวร์ลงน่ะแหม่ แต่ว่าข่อยบอกป้าแตนน่ะป้าแตนบ่
เด้อ ทำให้กันเด้อ
ว่าเพิ่นมาบอกเลขได้ตั้งศาลใหม่แล้วก็
ฝันนะ
ไม่ได้ฝัน
มาบอกเลย
บัตรประชาชนโดน
ไปดูทะเบียนรถ
ได้จักบาทน้องอ้อได้จักบาท
รถทัวร์
ได้50 บาทโอ้
มัน 30
ห้า 5 บาท
ถูกลงติ๊กต็อกกัน
เอ้ยคักแท้ได้ดวงได้ดวง
แม่น บอกว่า019เนาะ ติ๊กต็อก019อีหยังอีหยังอีก
ถูกลอตเตอรี่บอกมาดิ หืม อุ้ยอุ้ย
รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งออกยังรางวัล
บรรยากาศหลังหวยออก ยี่ดิงเขาซื้อป่ะ
มีอะไรเนาะ
น้องลาเจียวบ่ติดต่อได้หรือเปล่า
บนละ030เด้อ
ติดต่อคนส่งของน้องลาเจียวได้แล้วใช่ไหมโอเค
มันสิออกเพิ่นน่ะทะเบียนรถอย่างน่ะ
อันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง
วันเดียวก็ถึงแล้ว
ที่เราได้ที่มินกำลังลุ้น
เพราะว่าก็ทักเข้าไปอยู่ว่า
เราออก301
ว่าญาติจะส่งน้องมา
หากระจาย
ญาติ
แอดมินคอยเลี้ยงมาแล้วพี่น้อง
ซื้อสักบาท
ตัวไปกรีด1 ชั่วโมงลาไปกรีด1แอดมินคอยเลี้ยงมาแล้ว
รุ่นเลข
เกรงนะเกรงนะ
รุ่นหลายโพดเหลืองหมด
เอายังเพลเอง
เป็นบรรยากาศโซเลกันนะคะ โซเลกันหลังหวยออกเราออกไปก่อนดีกว่านะคะ ดีใจกับผู้ถูกหวยด้วยค่ะเอ้ยผู้ถูกหวยอยด้วยนะคะ ผู้ได้รับรางวัลเนาะขอบคุณค่ะ ส่วนลุงก็ทำงานอยู่ด้านนี้นะคะ โอ้ลุงใส่กระจกค่ะ ลุงทำงานในบ้านนะคะ วันนี้ ถ่ายได้ ใส่กระจกประตูเลื่อนถ่ายได้ ถ่ายเป็นคลิป ค่ะ ลุงก็ทำงาน ติดกระจกแล้วนะคะ บ้านลุงก็ติดกระจกจ้า ไปโซเล เอาคุณนิมาตนาสิฟ้าไปโซเลน้ำมูวันนี้ไป อันนี้รถไม้น้องโอมนะจ้า ลุงกับเฮ็ดงานในบ้านนี่ก็รถไม้น้องโอม เอาดีใจกับผู้ถูกนะคะ รางวัลด้วยนะคะ ส่วนเราก็ออกมาข้างนอกค่ะ ออกมาอยู่ข้างนอกกัน จะเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงเนาะ มีใครถูกอีกไหมเนาะเรามาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันจะมีใครถูกอีกไหม เพราะว่าน้องหมาจะตามหาแม่นะคะ หนูนาก็เลยรีบออกมา
พาไปดูรถทัวร์นะ FC
นี่ หมาจะตามหาแม่
คลิปอยู่นะ
ว่ายังไงนะ เป็นเลขรถทัวร์บ่
เออผมก็บอกว่าทัวร์ลงนี่นะจัดไปทะเบียนรถเต็มๆเอาสั่นพี่น้อง
เออ อืม โอ้
ถ่ายให้หลายคลิปนะ
แอดไนจะไปค้นดูนะคะว่า เป็นเลขทะเบียนรถทัวร์นะคะ เขาจะไปค้นดูคลิปรถทัวร์ โอเคค่ะ ตามนี้นะคะ ตามนี้ค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่องหนูหน้าภาพไปดูในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ส่วนช่องเพชรสมรทีวีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจดันเพชรสมรทีวีให้ได้2,000ไวๆในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสบายดี